เอาละครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ อยู่กับคุณอิงกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ปีใหม่ไม่ค่อยได้ cast อะไรนะครับ ก็ ลงเปียโนเทลไปคลิปเดียวนะ ก็ที่จริงผมจะ stream หรือจะ cast อยู่นะครับ คือเป็นแบบ ยังไง แบบ ใส่ชุดสูท cast อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้มันหมดปีใหม่แล้ว นะ ก็ เดี๋ยววันที่ 5 มกราคมผมก็สอบแล้ว นะครับ ตอนที่ถ่ายนี้เป็นวันที่ 3 นะ ผมหลงผิดวันนะ เป็นวันที่ 4 นะครับ ส่วนที่เห็นนะที่ข้อมือ ด้านซ้ายนะครับของ skin ผมนะครับ อันนั้นคือนาฬิกานะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเป็นนาฬิกาเบนเทนนะ ไอของกิ๊กก๊อกนะ คืออันนี้เป็น ผมเล่นแบบนาฬิกาที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะ ซึ่งผมก็ดูแล้วก็ไม่เหมือนหรอกนะ แต่ว่ามีจับสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูได้นะ สักครู่หนึ่ง นะครับ ก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ เนี่ย ย้อนแสงเว้ย ตรงไหนที่มันไม่ย้อนแสงวะ เนี่ยเป็นนาฬิกานี้ กับหัว นะเป็นแบบนี้ จะสังเกตนะว่า เนี่ยมันเป็นขอบสีฟ้าตรงนี้นะที่ผมจับอยู่ นะ แล้วก็กดที่ปุ่มนะมันจะมี ไฟนะแต่ว่ากล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะพอดีว่ามันย้อนแสงนะเลยไม่ค่อยชัดกล้อง นะครับ ก็แบบ ส่วนขีดดำนะก็คือขีดที่ขอบนี้นะ เห็นเป็นเงาเงาครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ ช่างแม่ง เอา กลับเข้าไมค์ครับไม่ได้เฮ้ย โอเค มากันต่อนะครับ ก็แบบก็ตอนนี้ครับผมก็จะ cast เป็น Minecraft PE เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ส่วนทาเลียก็จะเป็นที่ 2 นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเกมมา cast ใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Trollface Quest ภาค 3 นะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้อัปโหลดเลยนะ ก็วันนี้เราก็อยู่กับ map Find the Lever นะฮะ โอ้ cast มานานยังวะเนี่ย โอเค 3 นาที นะครับ เฮ้ยลูก NPC ว่ะ เกิดแต่เมื่อไหร่วะ ตอนโหลดไม่ไม่มีเลย ตีแม่งตกลาวาดีไหมช่างแม่งฮะ โอเคเรามาอ่านป้ายกันก่อนเลยนะ โอ้โห เปิด difficulty ไว้ก่อน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ Welcome to Find the Lever ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ map Find the Lever map นี้สร้างโดย Ars Card Gaming Games โอ้ ก็ อะไร เปิด Sound Volume Up Game is simple อะไร อ๋อ คือแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราเจอเลเวอร์ที่ไหนให้ทุบทันทีนะครับ แล้วก็ วางไว้ใกล้กับ iron door นะครับ โอเค แล้วนี่มันคืออะไรอะ Music just stand วันแอปนี้ เอ้ย ทำไมเวลมี382 เฮ้ย Christmas Open the Gate โอ้โห โอ้โห จะปิดเสียงแล้วกันนะ ผมก็เรียกเป็น2อันแล้วกัน เอ้ย เอาไป4ดีกว่า โอเค ปิดแค่นี้แหละ น่าจะเพียง on peaceful แหละ เออ ปิด เอ้ย กดผิด ต้องเข้าใหม่ ไม่น่ากดผิดเลยตู ไหนก็ได้เพิ่มไว้ตรงนี้ โอเค ถึงหรือเปล่า นี่กด1 peaceful peaceful เรียบร้อย ห้ามทุบบล็อก ยกเว้นเลเวอร์เท่านั้น โอเค ห้ามโกง เล่นในตอนกลางวัน ไม่รู้ว่าใน ตอนกลางวันในเกมหรือว่าในชีวิตจริงอะน่าจะในเกมนะฮะ 5เล่น enjoy ว้าว 6มีอะไร Christmas gift อ๋อ อันนี้น่าเป็น Find the Lever เป็นเวอร์ชันอัปเดตนะฮะ เพราะตอนผมเล่นยังไม่มีเลย แล้วก็ให้ donate ด้วย โอ้ยไม่อยากเสียตังค์เลย Sleepy โอ้ไม่นอน โอเค ไปกันเลย Give up เหรอ ไม่ give up give up แปลว่ายอมแพ้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ เออ NP ซวยออกมาได้ไง โอเค เริ่มด่านแรกกันเลยนะ แถวไหนวะ หน้าจอก็กระตุกอยู่หน่อยๆด้วย ขึ้นไม่ได้ เป็นเขาวงกตหรือไงวะเนี่ย เอ๊ะนั่นไงเลเวอร์โอ้ โอ้ my god เจอแล้วนะครับเลเวอร์ กระตุกมากเลย อ๋อมันติดหัวนี่เอง ปึ๊บ ปึ๊บ ด่านนี้นี่แหละ ที่มันจะพลาดไม่ได้เพราะมันกระตุกนะ ต้องเดินหาให้เจอ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่น่าจะอยู่ มันจะอยู่ตรงไหนได้ ต้องหานะ โอ้ยตรงนี้ตอนนี้ฝนตกใน Minecraft ด้วย ว่าอยู่ทำไมมันแหลกๆผิดปกติ รู้เลยนะ ฝนตกใน Minecraft นั่นเอง โอเค Find the lever ของภารกิจเรานะ ต้องหา lever ให้จงได้ lever ตอนนั้นคือประตูต้องดูถูกต้อง แบบนี้ครับตอนที่มันยังไม่ได้อัปเดตนะพอดีว่าผม เคยเล่นกับเพื่อนแล้วนะแต่ว่า ตอนนี้อัปเดตแล้วไม่รู้จะอะไรบ้างนะ ใช่เลเวอร์เปล่า มองไม่ชัดนะครับ น่าจะ soul sand ฝนตกแล้วแหลกเลย ใช้ command ไม่ได้โอ้ย ประตูเหล็กก็อยู่ตรงนี้ เลเวอร์ก็ไม่มี ชื่อใคร อ๋อ NPC นะ ผมว่าเราก็คงต้องเดินย้อนกลับแล้วล่ะ ฝนตก เดี๋ยวไปแกล้ง NPC สักหน่อยนะ สักครู่ อ๋อ NPC เข้ามาไม่ได้ โอเคปิดประตูไว้เลย ผมว่าเราควรจะกิน Golden Apple นะ เพราะว่า เสี่ยงต่อการโดนมากในตอนนี้ หรือว่าที่นี่จะไม่มีเลเวอร์จริงๆ จะหาเลเวอร์ก็นานอยู่นะครับ แค่เลเวอร์อันเดียวนี่ก่อปัญหาให้กูได้เนาะ จะไม่ นี่ไงมันทรยศเรานะ มันอยู่ตรงนี้มันไม่บอกนะ โอเค ยาสเบนยาไม่ใช่แล้ว ป่ะ เราไม่ใช่คนเกรียนแมปนะ เราจะเกรียนเมื่อ มันจะเป็นจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับแบบ20ผมจะมานะครับผมบอกไว้ก่อน และเป็น20กุมภาพันธ์ภาค2นะ วิ่งกระโดดแล้วกดชิป โอเค สูตรนี้ใช้กับความแหลกได้ผล วิ่งกระโดดแล้วกดชิป เดินกระโดดธรรมดาก็ได้นี่หว่าตรงนี้ อ้าว ลืม ผมต้องอยู่ตรงไหนสัก อาจจะ โอเค เราจะไม่ปีนให้เสียเวลานะ สงสัยต้องปีนแล้วล่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมีสองทาง โอ้โห ความแหลก ความแหลกมาเยือน โอเคได้แล้วเลเวอร์ โอ้ย ถ้าเกิดฝนหยุดตกนี่มันจะดีใจมากเลย ฝนตกแล้วโอ้ยโดดไม่ได้ โอ้ยโดดไม่ได้ โดดไม่ได้ ผ่านไป10 กว่านาทีแล้วเหรอ โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย โอเคผมคิดว่าผมควรจะเล่น ให้จบนะ อ้าว Survival ไม่ใช่นะ ผมคิดว่าผมควรจะเล่นให้จบภายใน part เดียวนะ วิ่งกระโดดแล้วก็ shift อ้าว ไม่ทัน วิ่งกระโดดแล้วก็ shift โอ้ยฝนตกอ่ะ ผมไปได้แอปเปิลได้ไหมโอเคไม่กินดีกว่า คิดไว้ใช้คราวหน้าวิ่งกระโดดแล้วกด shift วิ่งกระโดดแล้วกด shift โอ้ย ฟ้าอย่าผ่านี้นะเฮ้ย เดี๋ยว map พัง ตอนนี้ครับ เสียวฟ้าผ่ามากเลย นะครับ ลองกินที่จะเกิดอะไรขึ้น โอเค ไม่มี jump boost นะเสียใจ ไม่มี jump boost โอเครู้แล้วครับว่า ฟ้า มันจะผ่ารอบๆนี้นะ เราต้องรีบอพยพนะ เราผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะครับ โอเครอดแล้ว ต่อไปประตูอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอตัด part ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจ ให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด ไลค์แฟนเพจ Ing the Gamer TV ด้วยนะครับผมจะพยายามอัพตลอดนะครับ คือพยายามนะฮะ เพราะช่วงนี้ปีใหม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอัพอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างแมปเหมือนกันนะแต่ว่า จะพูดยังไงอ่ะ คือถ้าเกิดแบบไหนผมสร้างเสร็จผมปล่อยลงอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเอาลิงก์แปะไว้ที่ Facebook นะฮะ หรือแอด ID Line ก็ได้นะครับ อยู่ใต้คลิปเลย พร้อมทั้งลิงก์ Facebook นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับกับแบบ Find The Lever ครับ ก็สวัสดีครับ